ใส่เม็ดโฟมเม็ดเล็กครับเนี่ย ไว้ตอนนี้ก็จะ นี่ครับ
โอ้ อยู่ครับ ปลานิลครับ ปลานิล โอ้ย <laughs> มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรกของเรามาแล้ว ไซส์สวยครับ ปลานิล โอ้ ไซส์ดีอยู่ครับ ปลานิลตัวที่สองครับ
นี่ครับ ไซส์มาตรฐานครับ ปลาตะเพียนของเรา
ปลาอะไรครับนั่นนะ ปลานิลครับ มีขยะมาด้วย นี่ <laughs> ครับ อุปสรรค 7 โมงถึงบ่ายครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆน้องๆที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ พบกับผม natam ฟิชชิ่งอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 ครับ ก็สำหรับ EP นี้ผม natam ก็ได้มาออกหมายที่คลองพระองค์เจ้าไชยานุชิตครับ อยู่ในเขตอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับนะ ก็คลองนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายการตกปลาไปนานพอสมควรครับ ประมาณได้ 3-4 อาทิตย์ได้ครับ หรือ น่าจะเป็นเดือนนะครับนะก็ ติดภารกิจหน้าที่การงานครับ แล้วก็ สภาพร่างกายอะไร มันไม่ค่อยสบายนะครับนะช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนก็เป็นไข้เป็นหวัดกันไปนานพอสมควรครับ ก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ ขอให้นานาทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวครับนี่ เช้านี้ก็จะมีลมมานิดหน่อยครับ สภาพอากาศช่วงเช้าก็เย็น ถือว่าเย็นเลยครับ มีลมมา นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงนะครับ ยังไม่มีแดดเลยครับนี่7 โมง สภาพหมายเราก็จะนี่ครับ ครึ้มๆครับช่วงเช้า เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพหมายนิดนึงครับ นี่ครับหมายพระองค์เจ้าไชยานุชิตครับ อยู่ใน เขตอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ สะพานนี้ก็จะเป็นสะพานมอเตอร์เวย์ครับหน้านี่ หมายนี้ก็ จุดที่ผมลงจุดนี้ก็มาทำคลิปเมื่อปีก่อนครับ ไม่ได้มานานเลยครับช่วงนี้ สภาพน้ำก็ลงเยอะมากครับนี่ จนมาตั้งบาเบ็ดอยู่ข้างล่างได้ครับ ก็มากับน้าเสถียรครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นเส้นทางคอนกรีตครับ มาก็จะมาเส้นรัตนโกสินทร์ 200 ปีครับ นี่มาลอดขี่ริมถนนมอเตอร์เวย์มาครับ แล้วก็เลี้ยววนเข้ามานี่ครับ หัวสูบ นี่ครับ หัวสูบ สภาพหมายช่วงเช้าก็จะมีน้าๆมากันเยอะอยู่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ผมก็ลงเบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เบ็ด 5 คัน เป็นคัน 9 ฟุตเหมือนเดิมครับ นี่ครับสภาพหมายของเราผมก็จะตีไปฝั่งนู้นครับ ตรงที่มีผักตบเรือฝั่งอยู่ฝั่งนู้นครับ สภาพน้ำก็ยังไหลเอื่อยๆครับช่วงเช้ามา หมายนี้ก็ยังมีขยะเยอะเหมือนเดิมครับ นี่ ริมฝั่งก็ขยะเยอะ ใต้น้ำก็ขยะเยอะครับ คันนี้ก็ติดไปคันหนึ่งดึงขึ้นไม่ได้ครับ มันติดสวะใต้น้ำครับ ก็แช่ไว้ก่อน อันนี้เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อลำบ่มชิปกล้วยครับบ่มไว้หนึ่งคืน ตัวเกี่ยวข้างบนเราก็จะใช้เป็นมันหมูครับ ตัวบนก็จะเป็นเม็ดโฟมนี่ครับ ใช้งานเป็นตะกร้อหน้าตายครับ เบ็ดจินุ 0.8 ครับ นี่ครับสภาพหมายของเราก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7โมง20นาทีครับ สภาพอากาศก็ยังมีลมมาอยู่ครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันครับว่า หมายนี้ไม่ได้มานานแล้วมันจะมีปลานิลปลาตะเพียนไซส์สวยๆมาฝากนาๆหรือเปล่าครับ มาคลองนี้น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆในกลุ่มลงกันก็จะมีปลาตะเพียนเข้าเยอะครับ ก็คัดไซส์เอาครับนะปลาตะเพียนปลานิลก็เข้าห่างๆครับ ตามที่ติดตามมาจากกลุ่มน่าจะเป็น ก็น่าจะไม่ผิดหวังครับนะวันนี้ถึงแม้สภาพอากาศก็จะครึ้มๆนิดหน่อยครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันไปครับชนะไปครับไปลุยกันเลยครับ โอ้อยู่ครับปลานิลครับปลานิลโอ้ย <laughs> มาแล้วครับปลานิลตัวแรกของเรามาแล้วไซส์สวยครับ กินเบามากครับปลานิลตัวนี้ ก็ได้ปลาตะเพียนไซส์เล็กๆมา 4-5 ตัวแล้วครับ นี่ปลานิลตัวแรกครับเอาเลยวะ
เยอะเอ้ย
ดึงไปตะอย่าง <laughs> ปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งครับ ไซส์ 2-3 นิ้วเนี่ยครับปลาตะเพียน เอา กินสองแต้มติดครับ ปลากำลังเข้าครับนะ ไซส์มาตรฐานครับปลาตะเพียน ปลานิล โอ้ไซส์ดีอยู่ครับ ปลานิลตัวที่สองครับ ไซส์ดีอยู่ครับปลานิล หนักๆครับคันนี้ ตอนนี้ก็ลมมาพัดปลายเบ็ดดูไม่รู้เลยครับปลาดึงนี่ครับปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งครับ ปลาตะเพียนก็มีแต่ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ
ปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่ นี่ครับ ไซส์มาตรฐานครับปลาตะเพียนของเรา ปลาแรกน่าจะเป็นปลาตะเพียน นี่ครับ ปลาตะเพียนครับอีกหนึ่ง ไซส์ 2-3 นิ้วครับ
อยู่บ่ล่ะ ปลาตะเพียน <laughs> ตะเพียนหน่อย <laughs> โอ้กินห่างมากครับ ปลานิลครับ โอ้ ไซส์สวย นี่ครับ กินห่างๆ แต่ว่าไซส์สวยครับ หนึ่งซ้ายพ่อใหญ่ <laughs> ปลาตะเพียนครับ โอ้ ไซส์สวย นี่ ปลาตะเพียนไซส์ดีมากครับนี่ มาแล้วครับ หนัก ปลาอะไรครับนั่นนะ โอ้ ติดขยะ ปลานิลครับ มีขยะมาด้วย นี่ <laughs> นี่ครับ อุปสรรค ปลานิลก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ ถึงแม้ว่าจะกินห่างๆ แต่ถือว่าไซส์ใช้ได้เลยครับ อยู่หรือเปล่า โอ้ เบาแท้ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับนี่ วิ่งมาแล้ว นี่ครับ ปลาตะเพียนครับ ไซส์มาตรฐาน โอ้โห กินเบามากครับ <laughs> นี่ปลาตะเพียนอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาตะเพียนอีกเหมือนเดิมครับ ดูการวิ่งมาก็น่าจะไซส์ดีอยู่ครับนี่ โอ้โห ครับ ปลาตะเพียนไซส์มาตรฐานนะครับ ทำปลาส้ม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย3 โมง 45 นาทีครับ ผมคิดว่า <coughs> ก็น่าจะเก็บหมายแล้วครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เย็นมากแล้วครับ นี่ครับสภาพหมายตอนบ่าย3 โมง 45ครับ เหยื่อของเราก็เหลืออยู่นิดหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไร ก็จะเทให้เป็นอาหารของปลา นี่ครับ ฝั่งนู้นก็น้าๆก็เก็บเบ็ดกันหมดแล้วครับ เมื่อช่วงเช้านี่เต็มหมดแล้วครับนี่แต่ว่าช่วง บ่ายๆมาก็เก็บเบ็ดกันไปหมดแล้วครับ สภาพหมายตอนบ่าย3 โมงครับนะนี่น้ำก็นิ่งดีมากครับ สภาพอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ สภาพอากาศดีมากครับ ปลาก็ขึ้นเยอะอยู่ครับ นี่ครับนะ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพกร่มมาด้วยก็ นั่งได้นานนะครับ ปกตินี่ถ้าผมมาก็เที่ยงบ่ายโมงก็จะกลับนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาไกลครับมาตำบลเปง นี่อ้อมมา สะพานคลองวัดสุคันครับ อ้อมมา ทะลุ ถนนเส้น200 ปีครับ มาไกลมากครับวันนี้ <laughs> มามอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเดินทางไกลมากครับ ตรงนี้ ก็โอเคครับ เรามาดูผลงานกันนิดหนึ่งครับ7 โมงถึง บ่ายครับ นี่ครับ นี่ครับวางลงมาละ ก็ได้ปลานิลไซส์สวยๆมา 6-7 ตัวครับ นอกนั้นก็สายขาวเพียบเลยครับ นี่ครับชนะผลงานของเรามากับน้าเสถียร2 คนครับ สู้กันทั้งวันครับวันนี้ <laughs> ก็ยังดีนะครับ มีปลา ตะเพียนไซส์เล็กๆมาพอให้ได้รับแขกครับไม่เหงา ตะเพียนไซส์2 นิ้ว 3 นิ้วเยอะครับก็นานๆจะมีปลานิลไซส์โบโบมาครับ วันนี้ก็ได้มา 6-7 ตัวครับปลานิลไซส์สวยๆ ก็โอเคครับนะถ้าท่านไหนอยากจะมาลองผมก็จะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับมาลองกันได้ของพระองค์เจ้าไชยานุชิตจังหวัดสมุทรปราการครับช่วงนี้ก็ถือว่า ปลาก็เริ่มเข้าแล้วครับ สภาพน้ำก็ลดลงเยอะมากครับนะ แต่คลองนี้ก็เสียอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าขยะ ในลำคลองเยอะครับ เวลาปลากินก็ไปเกี่ยวขยะหลุดไปเยอะครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีผลงานมาฝากนะครับ โอเคครับ นาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับ EP นี้ ผมnatamก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม